สวัสดีครับ วันนี้ตามติดชีวิตเราก็มาในรูปแบบสีขาวนะครับ สีขาวไปทำบุญมานะครับ ไปทำบุญมายกเสาเอกบ้านเจ้านายมานะครับ แล้วก็มาตามติดชีวิตเราตอนยกเสาเอก แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็น EP ของเพื่อนนะตอนนี้ก็ช่วงเวลาพักเราก็จะมาตามติดชีวิตเราแบบ EP ของเพื่อน มีเพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อนกับเขานะครับ เพื่อนอยู่ต่างประเทศอยู่อเมริกาอยู่ชิคาโกนะครับ ตอนนั้นท่านก็ ไม่เจอหน้าประมาณ 20 กว่าปี
ที่ต้องไปต่อจ้ะ
จริงๆ 20 กว่าปีนะจากที่จบปริญญาตรีมา 20 กว่าจริงๆจบปริญญาตรีตอนอายุ 20 กว่าเหมือนกันนะ <laughs> ตอนนี้จะ 50 แล้วเกือบ 30 ปีอะครับไม่เจอหน้ากันท่านชื่อสำรองมหา อันเนี้ยนี่ตอนเป็นพระที่เรียนหนังสืออยู่ด้วยกันนะครับม.4 5 6เรียนเป็นพระอยู่ด้วยกันนะเป็นพระอยู่ด้วยกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปเรียนต่อนะครับ ท่านก็ไปเป็น พระธรรมทูตอยู่อเมริกา ชิคาโก วัดไทยชิคาโก แล้วท่านก็สึกตอนไหนยังไม่รู้เลย รู้แค่ว่า ช่วงนั้นรู้แค่ว่าท่านไปเป็นพระธรรมทูตอยู่ นะครับ ผมก็ ดำเนินชีวิตของผมไปโดยที่ไม่รู้ว่าท่านไปทำอะไรมา
ตัว
จนกระทั่งเมื่อวันก่อน 2-3 วันที่แล้วนี่แหละ ท่านก็ไลน์มาเลย ท่านได้ไลน์ผมจากกลุ่มเพื่อนพทบ42ก็ไลน์มาก็เฮ้ยใครอ่ะ
นั่นเอง
ท่านสำรองมาหา ดีใจดีใจดีใจมากก็ วันรุ่งขึ้นก็ได้คุยกัน วันรุ่งขึ้นวันพุธเนาะวันพุธวันหยุดผมก็นั่งคุยกันทางวิดีโอคอลงี้แหละ ก็เห็นหน้าโอ้โห
อยู่ไหนล่ะ
ดีนะเราย้อมผมเสร็จอะ เลยได้เจอหน้าเขา ถ้าไม่ได้ย้อมผมเสร็จเดี๋ยวโอ้โหไม่ได้เจอหน้าเจอตาเลยก็ คุยกันก็โอเคคิดถึงกันนะครับ แล้วก็ท่านก็ส่ง ชีวิตครอบครัวท่านมาให้เราดูว่าเป็นอย่างนี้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 มีลูก
ให้น้อง
3 คนเป็นฝาแฝดด้วยโอ้โหอยากได้เหลือเกินฝาแฝดนะก็
เดี๋ยวให้น้องไปดูให้
แต่งงานแต่งการอยู่ที่อเมริกาปักหลักปักฐานอยู่ที่อเมริกานะครับ ก็ส่งความคิดถึงส่ง อะไรนะ
เดี๋ยว
วิดีโอแบบ
น้องไป
คือเมืองไทยอ่ะ
ว่างเดินไปดู
ร้อนอย่างที่ผมอยู่บุรีรัมย์ตอนเนี้ยร้อนมากๆท่านก็โอ้โหส่งวิดีโอแบบหนาวอากาศเย็นหิมะตกเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มีหิมะตกมีอะไรเงี้ยผมก็โอ้โหท่าน คือท่านถ่ายจากที่ทำงานของท่านเนาะท่านสำรองมาหาเนี่ย เป็นเพื่อนที่อายุมากกว่าผม2 ปี ก็ถ่ายจาก นี่แหละอะไรนะบนตึก ก็มีถ่ายจากบนตึกแล้วก็ถ่ายตอนเขาเรียกอะไรกลับบ้าน คือท่านบอกว่าท่านเลิกงาน5 ทุ่มเนาะเพราะว่าท่านเข้างาน แห่งที่2อะไรแล้วก็กำลังจะกลับบ้านแล้วก็ถ่ายรูปให้ดู ถนนหนทางฝนตกปล่อยๆบรรยากาศเย็นๆมีหิมะอีกเย็นแล้วเราอยู่เมืองไทยเรามานั่งดูเงี้ยโอ้ยใช่เลย <laughs> จริงๆด้วยความที่เรา ถามว่าชินกับอากาศร้อนไหมก็ไม่ได้ชินนะถามว่าท่านเป็นยังไงบ้างท่านก็บอกว่า หนาวเย็น แล้วท่านยังไม่ชินอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาจะเป็นคนประมาณนี้อารมณ์ดีพี่สำรองจะเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็มีอะไรก็ถ่ายรูปมาให้ดูคือตั้งแต่คุยกันเมื่อ 2-3 วันที่แล้วต่อมาก็ แชทคุยกันตลอดเลยแล้วก็ส่งรูปวิดีโอต่างๆมาให้ดู ขับรถไปไหนก็ส่งวิดีโอมาให้ดูคนเราคิดดูสิ <laughs> แล้วถ้าไม่เราอิจฉาเล่นๆไม่ได้อิจฉาจริงๆนะอิจฉาเล่นๆเพราะว่า ก็ดูอ่ะ <laughs> ก็ดูโอ้โหบรรยากาศกินขาด <laughs> บรรยากาศตอนขับรถกลับบ้านนี่กินขาดเลยแบบโอ้โห บรรยากาศหนาวดูเองแล้วกัน ความสุขความสุขท่านก็พากเสียงลงไปด้วยนั่นแหละเพียงแต่ว่าเสียงของท่านจะค่อยค่อยแล้วคือเราปรับมากขึ้นไม่ได้ไงมันสุดแล้วมันคือปรับจนสุดแล้วก็ไม่ได้สักทีก็เลยเอาประมาณนี้ดีกว่าท่านก็เลยบอกว่า ก็เอาภาพท่านมาให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกับตามติดชีวิตเรามาดูว่านี่แหละเพื่อนผมอยู่ชิคาโก ผมมีเพื่อนอยู่ชิคาโกมีเพื่อนอยู่อเมริกากับเขาด้วยนอกจากจะมีเพื่อนอยู่ออสเตรเลียแล้ว พี่หมาทองแดงอยู่ออสเตรเลีย วัดไทยที่เมลเบิร์นนะครับอยู่นั้นก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งก็นี่แหละประมาณนี้ก็เลยเอามาบันทึกเป็นตามติดชีวิตเราว่าเราเจอกันแล้วนะเราหากันเจอแล้วนะพี่สำรองหากันเจอแล้วพี่ทองแดงนี่หากันเจอนานละเหลือพี่สำรองเนี่ยหาจนนะใน Google ในอะไรต่างๆในพิมพ์ชื่อสำรองมาหานี่ไม่ขึ้นสักอย่างเลย พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ สำโอ้โหสำมาหาโอ้โห ตั้งชื่อ Facebook นะ <laughs> สำมาหาโอเคเจอกันแล้วก็ดีใจนะครับก็เลยตามติดชีวิตเราเอาไว้ในช่วงนี้เอาไว้ดูเล่นๆครั้งต่อไป <laughs> ครั้งต่อไปไปมีความสุขต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยดูไว้ดูไว้ <laughs> โอเคนะฮะเจอกันใน EP ต่อไปนะครับขอบคุณครับ